ถามมีอยู่วะแมงวันตัวนี้มันมาวุ่นวายอยังกับมดแดงสายมันกินมดแดงสายบอกมันบ่ย่อมบินไปใส่นี่วนเวียนอยู่แต่แถวนี้นี่มันกินมดแดงสายวะหรือว่ามดแดงสายพยายามกินมันมันกินไข่นอ้มันมาหลักกินไข่มดแดงรายเห็ดสวนเห็ดสวนแล้วึงเฮือนมันมันยหายเฮือนแล้วมันหามไข่ หามใครเลตัวอันนี้มันหยาดกินไข่มันโอ้โหแมงวัดมันหยาดกินไขรมดแดงใสเนาะเมื่อกี้ก็มีตัวกระป๋อมมากินแมงเมาลืมไทยเอาเห็นมันวนเวียนอยู่นี่เลยโดนโดนแท้มันมาหลักกินไครมดแดงใสอนมันกำลังหามนะวนเวียนวนเวียนอยู่แค่มันจอบหลักกินไขหมดแดงใส โมดงดลสายใหญ่เหือนอวัตถจักรของธรรมศาสติ์วญยอมหนีไปใส่วนเวียนวนเวียนอยู่นี่เลยอิ่มเสบเติบอยู่เนาะมุญยอมไปใส่เด็ดขาดเสบมันมนัวเนาะเสี็ล้ว ได้กินหลายนวยิบบอกใครฮะวนเวียนอยู่ยน,น,ยนี่แหละเออลากกินไข่มาแดงใส่ได้กินหลายยุตินี่เป็นหยาดไข่มาแดงใส่มากิน สนามหุบเนาะนักลาไข่โอ้มันได้ไข่มากินเรียบร้อยเลยกินไข่อยู่เสบติดใจบุญยมไปใส่กำลังกินไข่มาเดงใส่เอเยอะ